ฮ่าพ่อไปทำงานพี่แผนไปอาบอบนวดน้องพิมพ์อยู่คนเดียวอีกแล้วว่าเบื่อจังเลยยา เอ้าพี่กำแพงหมอนวดของน้องพิมพ์นี่เอง อ่ะ แล้วนี่ใครมาด้วยอ่ะสวัสดีค่ะนี่น้องพิมพ์นะคะ สวัสดีค่ะพิมโนะนะคะฝากตัวด้วยนะคะทุกคนนานี้ฮะ โอเคพิมโนะนั่งตรงนี้ละกันเนาะนั่งข้างๆน้องพิมพ์ดีกว่าเนาะไม่เอาล่ะพิมโนะอยากนั่งที่ของน้องพิมพ์ได้เลยได้เลยหย่อนตูดลงตรงนี้เลยก็ได้นะนี่พิมพ์ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะพิมโนะรู้นะว่าพิมพ์อะไม่ได้อยากลุกให้พิมโนะนั่งหรอกถ้าไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำก็ได้นะอ้าวโอเคงั้นไม่ทำละกันนะจะไปนั่งตรงไหนก็ไป
นี่นางเด็กใหม่ แกจะมาอยู่ร่วมชายคากับฉันน่ะ มันมีกฎของบ้านนี่อยู่นะ เป็นกฎของตระกูลเรา กฎเนี้ยสืบทอดกันมานานแล้ว ตั้งแต่ฉันน่ะยังเดินสองขาได้ ปัจจุบันน่ะฉันพัฒนาเดินสี่ขาซะแล้วล่ะ
อยู่ที่นี่ต้องมีกฎด้วยเหรอ นั่นสิกฎอะไรของพี่แผนเนี่ยน้องพิมพ์ไม่เห็นเคยได้ยินเลยนะขี้โม้อะ
แกนะ shut the fuck up ไปเลยพิมพ์ กฎข้อแรกน่ะคือแกห้ามพูดขัดฉัน กฎข้อที่สองน่ะคือยอมรับว่าฉันรอที่สุดแล้วนะ <laughs> ในบ้านหลังนี้นะไม่มีใครจะหล่อกว่าฉันอีกแล้ว ส่วนข้อที่สามนั่นน่ะก็คือห้ามพูดคำผวน เข้าใจหรือเปล่า
แล้วทำไมต้องห้ามพูดคำผวนด้วยล่ะพิมโนะไม่เห็นเข้าใจเลย
ก็ฉันไม่ชอบ ฉันอยากตั้งกฎแบบนี้ฉันก็จะตั้ง เพราะฉันน่ะใหญ่ที่สุดรู้หรือเปล่าไอ้น้องโง่เอ้ย
ใหญ่สุดเลยเหรอคะแล้วพี่บอล่ะคะ
ฉันบอกว่าอย่าผวน
แล้วทอไม่หลำ
นี่แกกล้าดียังไงนางหมาผมบ๊อบหน้าหมาก็ไม่ตรง แกน่ะมันปลอมปลอมเหมือนวิกที่แกใส่อยู่แหละ แล้วสุดแกแตก
ทำไมต้องว่าพิมโนะขนาดนั้นด้วยล่ะคะแท่นคุณผี น้องพิมพ์ขอเล่นด้วยจิอย่างชายเลี้ยงเชียงรายชายสี่ชีสายโอ้ยต้องตกว่าหมี่เกี๊ยวสิ
สวยค่ะ นั่งลงก่อนค่ะน้องพิมพ์นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนน้องนั่งลงเอามองกล้องค่ะ สวยสวยสวยค่ะน้องพิมพ์
พิมโนะรู้นะว่าจริงๆพิมไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกแต่ถูกคุณพ่อบังคับให้เป็นเซเลบใช่ไหมล่ะต้องคอยถ่ายรูปเอาอกเอาใจคนอื่นตลอดเวลาเลยอะ
ก็ไม่นะน้องพิมพ์ก็โอเคนะ
อย่าโกหกเลยพิมโนะรู้นะว่าจริงๆแล้วน้องพิมน่ะเหงาแค่ไหน
นี่น้องพิมพ์เหงาเหรอเนี่ยน้องพิมพ์ก็ว่าไม่เหงานะน้องพิมพ์มีเพื่อนเยอะแยะเลยนะ
นี่พิมพ์เธอน่ะเรียกคนพวกนี้ว่าเพื่อนจริงๆเหรอมิตรภาพจริงๆน่ะสำหรับเธอมันคืออะไรกันแน่เหรอ
จริงๆก็ไม่หรอกนะพี่ๆเขาก็เป็นทีมงานน้องพิมพ์อ่ะพ่อน้องพิมพ์จ้างมาเองแหละ หัวเราะหักพ่อ
สวัสดีค่ะพิมโนะนะคะเป็นเด็กใหม่ฝากตัวด้วยนะคะ
ก็แนะนำตัวไปรอบนึงแล้วไม่ใช่เหรอเอ้าทำไมเป็นขาวดำอ่ะแล้วบีบจอทำไมเนี่ยหุย
น้องพิมพิมโนะถามจริงๆนะไม่เบื่อบ้างเหรอที่ต้องคอยอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของพี่แผนแล้วก็กฎเกณฑ์ที่พ่อของน้องพิมสร้างขึ้นมาน่ะ
ก็ไม่นะน้องพิมพ์ก็ว่าโอเคอยู่แล้วนะ
แต่มันไม่สนุกเลยไม่ใช่เหรอทำอย่างที่อยากทำสิพิมพ์ไม่ต้องแคร์ใครเลยก็ได้นะ
ทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอไหนไหนไหนลองทำให้น้องพิมพ์ดูหน่อยสิ
ดูนะพิมโนะจะทำให้น้องพิมพ์ดู
ทำอะไรอ่ะ
นี่พิมโนะได้ข่าวว่าพิมโนะเป็นลูกสาวซาตานเหรอ
จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ผิดหรอกนะแต
จริงเหรอเท่สุดๆไปเลยยาและอย่างพิมโนะนี่ทำอะไรได้บ้างเหรอ
่ แล้วน้องพิมพ์อยากได้อะไรล่ะบอกพิมโนะได้นะเดี๋ยวพิมโนะจัดให้
สุดยอดไปเลยนะเป็นลูกสาวซาตานนี่ทำอะไรได้หมดเลยเหรอดีจังเลยยา
จริงๆก็ได้เกือบทุกอย่างแหละ
แล้วอย่างภาษาอังกฤษนี่พอได้ไหมอะสีเหลือง
Yellow
เยลลี่
ปีโป้
มะม่วง
mango
ลิสตี้
อาโน
โลเนา
โด
2 hours later.
ฟุตบอล
โอ้ยพอเถอะพิมโนยอมแล้วพิมโนไม่เล่นกับน้องพิมพ์แล้วโคตรเหนื่อยเลยเล่นกับน้องพิมพ์เนี่ยพิมโนเล่นซีรีส์มา2ซีซั่นยังไม่เคยเหนื่อยเท่าคุยกับน้องพิมพ์เลยนะพิมโนพอแล้วใครจะเอาก็เอาเลยนะพิมโนไปแล้วนะเราสองคนอย่าได้เจอกันอีกเลยนะ
เอ้า ไปแล้วเหรอ
กากว่ะ
ไม่แต่แนนโนมันมีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือเต้น ให้มันเต้นไหม
เก่งมากค่ะ พิมโนะไม่เคยเห็นใครเก่งเท่านี้เลยนะคะ
เครียดอยู่